ดิฉันเชื่อมั่นว่าวันนี้พี่น้องประชาชนก็ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ นี้ก็คือคำขอโทษที่จะส่งถึงพี่น้องประชาชนชาวพัทยาและพี่น้องประชาชนสสและผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ เราต้องไม่ลืมค่ะว่าวันนี้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งประชาชนจะยังไม่ได้สำเร็จในวันนี้ แต่เราให้คำสัญญากับทุกคนค่ะ ว่าเราจะสู้ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ได้มาเที่ยวพัทยาไปสองวัน พลังกลับมาเหมือนกัน ว่าแต่ว่า ว่าแต่ว่า เราจะให้เลือก เราชอบพี่น้อง
อย่าลืมนะคะผู้ชายคนนี้ทำทุกอย่าง